สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับวันนี้ พาพี่น้องเอาแผงแอร์มาขายครับ นี่ กลับมาวิธีเสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้เอามาขายครับ ของเขา ยังบ่ทันได้อัดเลยเนี่ย เสียงดังแน่เด้อพี่น้อง ของเขา <laughs> ล้อแม็กก็มี ล้อแม็ก มีบ้างเสียบ้างพี่น้อง ล้อแม็ก ล้อแม็กพี่น้องสนใจทักมาเลยนะครับ อยากไลน์ เอามงล้อแม็ก เขียวคือว่าขึ้นเขียว ฮะ ว่าขึ้นไม่ยก บอ <laughs> พี่น้องคอย กองเป็นภูเขาเลยครับ ภูเขาเลากา โรงงานที่เรามาส่ง โอ้ หล่อ งามเลยว่ะ หล่อนี่ไหม นี่ไหม รถเก๋ง รถเก๋ง
มันบ่ค่อยหนัก
มันร้อนบ่ โอ้ย ราคาบ่แพงเลยพี่น้อง ราคาไม่แรง ราคาไม่แรง ร้านนี้ก็สวยแต่ว่า ขอบ 17 บ่เนี่ย ขอบ 18 ขอบ 18 ขอบ 18 สวยๆ เลยครับ โอ้ แม็กไลน์นี่ไหม ไม่ได้เลย ชอบลายไหน มีเยอะครับ แม็กมือสอง ใช้เบื่อแล้วก็เปลี่ยนลายใหม่ ลายเท่ใหม่ โรงงาน กำลังลงแม็ก ไหนไม่ตรงรุ่น ไม่สวยก็โยน นี่ 5 รู ไม่ผ่าน โยน นี่ไม่สวย โยน มีหลายลายพี่น้อง มือสองขนาดนี้ครับ มันดีๆอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นเหมือนเก่าไม่ชอบแล้ว แล้วก็พวกแม็กติดรถมาอย่างเงี้ย เห็นลายใหม่ รอขายไม่ไหวก็เอามา เป็นไว้โรงงานรีไซเคิลมือสองครับพี่น้อง พร้อมโลก มาซื้อก็ขาย
ใช่ ขายดีนะ ขายให้บางไง
นี่ขอบ18วะยี่ห้ออย่างวะเนี่ย
18
ว่าเหลี่ยมเหลี่ยมดีวะ เนาะ ล้อแม็กเยอะมากเลย แอร์ก็เยอะมากเลย เอาแล้วเลย พี่ไทยนะพี่ไทยพี่ไทย พี่ไทยในเด้อยังนั่นเด้อ พี่ดากพี่ดากในเด้อยังนั่นน่ะ <laughs> ไปโอเคพี่น้อง ออกไปข้างนอกกันครับ นะพี่น้องมาชมโรงงาน ที่ ขายอะไรแอร์เก่าครับผมพวก แผงเครื่องเก่าแอร์เก่า น้ำเก่าเครื่องเก่าคอมเก่าเหล็กเก่าพี่น้องในโรงงานเพิ่น โอเค พวกเครื่องเก่าก็มีด้วยพี่น้องสนใจพี่เครื่องเก่า เก่าญี่ปุ่น คัดอะไรแยกอะไรกันได้ครับฝั่งนี้เป็นเครื่อง นี่ เป็นโรงงาน เอาเรียกหายัง โอ้อาการเดียวน่ะ <laughs> เมียมาถอดเอาอยู่เพียเครื่องเอเลียอยู่
มีสู้นะ
<laughs> พี่น้อง ก็เพื่อน สนิทมิตรสหายก็ทักทายกันไปครับผมช่างกบช่างกบ ช่างใหญ่ บางปะอิน รับซ่อมเครื่องยนต์ทุกชนิดพี่น้องเป็น พอเพิ่นก็ทักทายเพิ่นไปครับ ออกมาแล้วเอาเมื่อกี้เขาขึ้นตาสร้างบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งพี่น้องขึ้นตาช่างใหญ่ นี่ออกมาแล้วครับมาขึ้นตาช่าง รถเปล่า แล้วเราก็รับตังค์กลับบ้านกัน เป็นกิโลแล้วพี่น้อง ครับ2 ตัน 50 2 ตัน 50พี่น้อง เรียบร้อยไปรับตังค์กันครับ เพราะว่าบริไทยให้ FC เบิ้งพี่น้องตอนขึ้นกิโลใหญ่ ถ่ายในตอนลงครับผมก็บ่เป็นหยัง ครับพี่น้องชมด้านในคร่าวๆ ผู้ใดสนใจล้อแม็กสวยๆทักมาได้เลยครับที่บอกพิกัดให้มาเบิ่งครับเพิ่นขายบ่แพงพี่น้องราคามิตรภาพ ราคาไม่แรงเข้ามือใหม่มีให้เลือกหลายลายหลายสีหลายยี่ห้อหลายขนาด มีทั้งแม็ก เก่าเก่าโรงงานติดรถมาก็มีแม็กแต่งก็มีเยอะแยะ พี่น้อง ไปรับทรัพย์กัน มีแจกันอยาก แจกันสวยๆ
ว่าอะไรคะพี่โอ
นี่คนสวย เรามาเจอแต่คนสวยๆครับอยู่เนี่ย
ว่าอะไรนะ
เลี้ยงสวย
พี่บอกว่าอะไร
นะ พี่โอมาถ่ายรูปคนสวย นี่ดิ มีแต่คนสวยๆแอลหม้อน้ำเลยนะฝาหม้อน้ำอ่ะ แอล เอาตอนเย็นไปเอาสิ นี่พี่น้องสนใจผู้ใดก็เอาไปได้แล้วครับคนมีแฟนกันหมดแล้ว คนสวยอยู่ อ๋อลืมเซ็นหรือเปล่าเนี่ยนี่ ได้แล้วขอบคุณครับ มีจังบาทไป อุ้ยห้ามดูยอดเงินไม่ได้ ไป สำหรับคลิปนี้พี่น้องเลาะแล้วเขากับเลาะแล้วเลาะอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้เสียวเพียว โอ้ลายนี้เข้าโกดังด้วยนี่แล้วลายสวยๆหน่อยไหม คนสวยคนสวย ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ